สมต้องขึ้นตรงเสาที่มีไฟ
เดี๋ยว
ใช่ อันนี้มันมีเสาไง
หมอกค่ะหมอก
สู้นาเราได้ปะหมอก
บุ้ย สู้นาเราได้ไหม
อันนั้นดีนะ มันรู้จักความนะหมอกนา
เกทับ ป๊าด คือเกทับห้วยปือคักแน่แท้ หมอก หมอกที่ห้วยปือสู้นาไทยไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
เพราะหมอกที่นาไทยมีสี่ขา
อะไรนะใหม่
หมอกที่นาไทยมันมีสี่ขา
หมอกที่นาไทยมันมีสี่ขา โอ๊ย อันนั้นหมา หมาชื่อหมอก ตลกแหละ อันเมื่อเช้าเธอมาวิ่งคนเดียวใช่ไหมสาว
ใช่ แล้วก็โดนผู้ชาย
เมฆกำลังขึ้น
อุ้ย โดนผู้ชายแซว อุ้ย
เขิน
ไอ้นี่บอกว่าเมฆกำลังขึ้น
อะไรนะ
หมอกไหมนี่
เมฆว่าสัตว์
หมอกขึ้น โอแมนเมฆ โอ้ย พี่น้อง ปิดร้าน ร้านปิดแล้ว เราก็เลยมาเดินออกกำลังกายกันที่ห้วยปรือกันค่ะ